สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในวันศุกร์นะครับ กับครูเก่งเจ๋งจีนนะครับ ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลิน นายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์ โรงเรียนอยู่ที่อาคาร tree on ทรี สถานี บี อาร์ ที เจริญราษฎร์ถนนพระราม สาม นะครับ วันนี้กลับมากับข้อ ห้า นะครับ ของภาคการเขียนนะครับ ก็เรียงประโยคใหม่ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์และที่สำคัญถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ภาษาจีน ข้อสอบพานี้เป็นข้อสอบที่ตั้งใจเอามา test ในเรื่องของไวยากรณ์โดยเฉพาะนะครับ โอเค โจทย์ของเราในวันนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้อ่ามีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราสุก็จะย้ำเหมือนย้ำหัวหมุดลงไปนะ เพราะอันนี้เป็นพื้นฐานของภาษาทุกภาษาบนโลกใบนี้ คือมนุษย์คุยกันแค่สองเรื่องเท่านั้น คือบอกว่าทำอะไร เพราะนั้นประโยคนั้นจะเป็นประธานบวกกริยากับบอกว่าสิ่งนั้นนะมันมีสภาพเป็นอย่างไร ก็คือจะเป็นประธานบวกคำคุณศัพท์ ก็คือสภาพนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสองสิ่งที่มนุษย์คุยกันนะครับ ไม่มีมากไปกว่านี้แล้ว จริงๆแล้วเรียนภาษาไม่ได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นออพอเรามาทำข้อสอบในพานี้นะ ถ้าเราหาประธานกับกริยาหรือหาประธานกับคุณศัพท์เจอได้ก่อนเนี่ย ที่เหลือจะเป็นส่วนควบส่วนเติมส่วนเสริมมาเดี๋ยวค่อยมาจับใส่กันไปตามหลักไวยากรณ์นะครับ โอเค เรามาดูคำศัพท์กันก่อน เราจะได้รู้ว่าคำไหนจะเป็นประธานคำไหนจะเป็นภาคแสดงก็คือคำไหนเป็นกริยาหรือเป็นคุณศัพท์นะครับคำที่หนึ่งนะครับคำว่าจัวเย่เป็นคำนามแปลว่าการบ้านนะครับคำที่สองป่านะครับเป็นคำบุพบทนะครับ มีความหมายแปลว่าเอานำอะไรอย่างนี้นะครับ เอาอันนี้ไปทำอันนั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าป่ามันมีลักษณะการใช้งานยังไงนะครับคำว่าเสียหวานนะครับเป็นเรียกว่าเป็นวลีแล้วกันนะครับ เป็นกลุ่มคำเนาะเป็นกริยาบทบวกกับบทเสริมท้ายภาคแสดงบอกผลก็คือเสียแปลว่าเขียนแปลว่าเขียน หวานแปลว่าเสร็จนะเสียหวานเขียนเสร็จนะฮะเสียหวานเขียนเสร็จก็เสียเขียนเป็นกริยานะครับหวานบอกผลนะเขียนแล้วผลที่เกิดขึ้นคือเสร็จนะครับเสียหวานเขียนเสร็จคำว่าชื่อเป็นคำกริยานะครับ แปลว่าไปนะครับ ส่วนคำว่าใจแปลว่าอีกค่อยนะเป็นวิเศษนะครับ แน่นอนมันก็อะไรขยายอะไรอยู่อันหน้าอันนั้นเพราะนั้นวิเศษขยาย verb ก็เดี๋ยวใจจะต้องไปอยู่ข้างหน้าคำกริยานะครับใช่ไหม打球เป็นคำกริยาเช่นเดียวกัน เอ๊ะเท่าที่ดูมานี่กริยาเยอะเนาะนะครับ มีทั้งเสีย มีทั้งชื่อ มีทั้ง打球นะครับ โอเค打球แปลว่าเล่นบาสเกตบอลนะครับ โอเค ประโยคนี้มันก็จะมีความแปลกนิดหนึ่งเท่าที่เราดูมาเนี่ยเราหาประธานไม่เจอนะประธาน แต่แต่เราเจอกริยาของสองชุดเลยนั่นคือเสียหวานนะครับ เสียหวานตัวเย่ทำการบ้านเสร็จกับชื่อ打球ไปเล่นบาสใช่ไหมเราเจอเสียหวานเสียเขียนน่ะแน่นอนเราก็คงดูจากคำศัพท์ทั้งหมดแน่นอนมันก็ต้องเขียนอะไรล่ะก็คงเขียนการบ้านนั่นแหละถูกไหมเราก็เลยเราซื้อจับคู่มาเลยเนาะเป็นเสียหวานจัวเย่นะครับทำการบ้านเสร็จเนาะอ่าชื่อ打球อ่าชื่อ打球ก็คือไปเล่นบาสนะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นประโยคที่เป็นลักษณะประธานบวกกริยานั่นแหละนะครับอ่าแต่ว่า มีการละประธานออกไปนะถ้าคู่สนทนารู้ว่าประธานผู้กระทำเนี่ยนะเป็นใครเราก็ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะครับ โอเคคราวนี้เมื่อมันมีกริยามาสองชุด แน่นอนมันก็ สิ่งที่เรานึกได้ก็คือประโยคนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการ เรียงถูกไหม เรียงลำดับของการกระทำวันนี้เมื่อมีกริยาสองอย่างมันเราบอกว่าถ้าถ้ามันทำพร้อมกันมันย่อมต้องมีคำคำใดคำหนึ่งมาบอกเช่นคำว่าอีเปียอีเปียอย่างนี้มันทำพร้อมกันแต่ในนี้มันไม่มี นะมันได้มีคำว่าใจที่เมื่อกี้เราต้องแปลว่าแปลว่าแล้วค่อยค่อยด้วยนะก็น่าจะเป็นทำอันนี้แล้วค่อยไปทำอันนั้นถูกไหมนะครับอ่าแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับข้อนี้เหมือนโจทย์เนี่ยเขาช่วยเรานะครับคือคำว่าเสียเนี่ยนะครับเขาตั้งใจเอาคำว่าหวานมาต่อท้ายคำว่าเสียคือไม่แยกออกจากกันนะถ้าโจทย์ยากขึ้นกว่านี้ต้องแยกคำว่าหวานออกมาเราจะไม่รู้ว่าหวานเนี่ยเป็นผลของการทำอะไรแต่ทีนี้เขาให้มาเสียหวานเขียนเสร็จใช่ไหม เพื่อเมื่อเป็นดังนี้ปุ๊บเรารู้ได้เลยว่าไอ้เจ้าเสียหวานโจเย่เนี่ยน่าจะเป็นกริยาชุดแรกก็คือบอกว่าเมื่อทำสิ่งนั้นเสร็จ อ่าทำสิ่งนี้เสร็จแล้วค่อยแล้วค่อยคือใจไงไปทำสิ่งนั้นต่อไปทำอีกสิ่งหนึ่งต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเดาได้เลยว่า มันน่าจะเป็นประโยคน่าจะเป็นประมาณว่าเขียนกันทำการบ้านเสร็จแล้วก็ อะไรไปเล่นบาสต่อใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ ใช้อะไรไปบ้างล่ะเซียหวานโจเย่ใช่ไหมนะครับแล้วก็จ้ายแล้วค่อยไปเล่นบาสชี่ตาฉิว อ่าก็ จะเรียงเป็นประโยคได้อย่างนี้เลยนะเซียหวานโจเย่จ้ายชี่ตาฉิว ก็จะเห็นว่าเกือบหมดแล้วว่าเหลืออยู่คำเดียวเองอ่ะประโยคประโยคนี้เห็นไหม นะครับเหลือคำเดียวคือคำว่าป่า ป่าอ่ามันอาจจะมันมันมันเทสไวยากรณ์นะครับเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือเราเอามาเรียงแล้วมันก็ต้องเรียงให้ถูกตามไวยากรณ์จีนด้วยโอเค เราไปดูป่ากันนะว่ามันใช้ยังไงป่าจื่อจื่อนะครับประโยคที่เน้นกรรมเป็นพิเศษโดยใช้ป่านะครับ เป็นโชคดีของคนไทยเหลือเกินนะครับคือมันมีประโยคที่มีลักษณะเช่นเดียวกันกับประโยคป่าจื่อจื่อนะครับประโยคที่เน้นกรรมเป็นพิเศษโดยใช้ป่าเนี่ยก็คือในภาษาไทยจะมีกับมีประโยคที่เน้นกรรมเป็นพิเศษโดยใช้คำว่าเอา อ่า เวลาเวลาเราต้องการเน้นกรรม มากๆนะครับเราสามารถที่จะเอากรรมมาวางไว้หน้ากริยาแทนแล้วใส่คำว่าเอาเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นนะถ้าเป็นประโยคปกติฉันฉันกินขนมของเธอไปแล้วนะ ฉันกินขนมของเธอไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นประโยคประธานกริยากรรมบอกเล่าปกตินะแต่ถ้าเราต้องการเน้นว่า ของคนอื่นฉันไม่สนเลยฉันสนแต่ของของเธอเนี่ยจะบอกว่าฉันนะเอาขนมของเธอเนี่ยไปกินแล้วนะ อ่าเห็นไหมครับน้ำเสียงและความรู้สึกของประโยคที่ออกมามันเน้นไปที่ว่าขนมของเธอฉันอาจจะไม่สนขนมคนอื่นเลยฉันสนแต่ขนมของเธอ นะฉันเอาขนมของเธอไปกินแล้วนะ อ่าหรืออาจจะเป็นให้ความสำคัญกับตัวเขาไงมีคนอื่นเอาขนมมาให้มากมายแต่ฉันไม่สนใจเลยบางทีฉันอาจแอบชอบเธออยู่ก็เลยไปพูดเอาใจเขาว่าอู้ฉันเอาขนมเธอไปกินแล้วนะมันอร่อยมากเลยอ่าอะไรอย่างนี้นะครับเมื่อเราต้องการเน้นกรรมเป็นพิเศษเราก็จะใช้โครงสร้างประโยคแบบนี้นะครับอ่าเอาคำว่าขนมของเธอมาวางไว้ข้างหน้าคำว่ากินเห็นไหมฮะแล้วใส่คำว่าเอาเข้าไปด้วยฉันเอาขนมของเธอไปกินแล้วนะแบบนี้นะครับช่างเป็นโชคดีเหลือเกินนะครับคนไทยมีโครงสร้างประโยคลักษณะเดียวกันกับเขาเลยเรียนง่ายมากเข้าใจมากง่ายมากสำหรับป่าแต่ถ้าเป็นอย่างเราซื้อไปเรียนที่เมืองจีนเนี่ยนะครับครูเขาจะสอนบทเนี่ยเขาจะสอนเรื่องป่าเนี่ยเขาจะเน้นมากเลยเพราะว่าพวกพวกเพื่อนๆที่มาจากทางชาติตะวันตกที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขาจะเข้าใจลักษณะอย่างเงี้ยค่อนข้างยากนะครับเพราะภาษาของเขามันไม่มีนะครับโอเคอ่านอกจากจะเน้นกรรมเป็นพิเศษนะครับ เรายังใช้กับประโยคที่ประธานเนี่ยเขาไม่สามารถกระทำสิ่งนั้นต่อกรรมได้ด้วยตนเองนะครับประธานไม่สามารถกระทำต่อกรรมได้ด้วยตนเองก็จะมีการย้ายเอากรรมมาไว้หน้ากริยาแล้วใส่คำว่าเอาเข้าไปเช่นเดียวกันเช่นฉันเอารถไปซ่อมประโยคอย่างเนี้ยเราไม่ใช่ช่างเราซ่อมรถไม่เป็นเราเลยต้องเอารถเนี่ยไปให้คนอื่นเขาซ่อมให้ไงใช่ไหมฮะเพราะนั้นเราก็จะพูดว่าฉันเอารถไปซ่อมวันนี้ไปไหนอ๋อวันนี้จะเอารถไปซ่อมเห็นไหมเราไม่มีความสามารถในการซ่อมรถเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเราจะพูดเป็นประธานกริยากรรมไม่ได้เพราะฉันซ่อมรถเนี่ยฉันฉันซ่อมไม่เป็นไงเลยพูดว่าฉันซ่อมรถไม่ได้เพราะฉันซ่อมไม่เป็นฉันก็เลยจะบอกว่าฉันเอารถไปส่งซ่อมอ่าอย่างนี้ฉันเอารถไปให้เขาซ่อมถ้าพูดแบบเต็มประโยคนะนะถ้าพูดย่อๆฉันเอารถไปซ่อมนะครับในสถานการณ์เดียวกันซ่อมรถถ้าเป็นประธานกริยากรรมช่างเนี่ยช่างซ่อมรถเป็นแต่ว่าช่างเขาซ่อมรถเป็นเขาบอกช่างซ่อมรถเพราะช่างซ่อมรถได้ไงอันนี้เราเรียนเป็นประธานกริยากรรมได้นะแต่ถ้าเขาการเน้นเน้นเป็นพิเศษนะอ๋อช่างเอารถของฉันไปซ่อมแล้วอันนี้เราเน้นไปที่คำว่ารถของฉันช่างช่างเอารถไปซ่อมแล้วอ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะที่ประธานกระทำต่อกรรมอันนั้นได้ด้วยตนเองพูดได้ทั้งสองแบบนะแบบปกติกับแบบเน้นเน้นกรรมแต่ถ้าประธานเนี่ยไม่สามารถที่จะกระทำต่อกรรมนั้นๆได้ด้วยตนเองก็จำเป็นจะต้องใช้ในรูปแบบเน้นกรรมเน้นที่กรรมอย่างนี้เท่านั้นก็คือฉันเอาอย่างนี้นะครับโอเคประโยคที่ว่ามาข้างต้นเนี่ยนะครับในภาษาจีนเนี่ยก็จะเอาคำว่าป่ามาแทนคำว่าเอานั่นเองวางตำแหน่งเดียวกันเด๊ะเลยนะครับเอารถไปซ่อมนะเอารถก็ป่าเชื้อก็คือวางไว้หน้ากรรมนะครับแต่มันมีอยู่สองข้อที่จะต้องพึงระวังนะครับข้อที่หนึ่งหากสังเกตให้ดีในภาษาไทยจะมีคำว่าไปหรือคำว่ามานะแล้วแต่ทิศทางของการกระทำมันเป็นแบบไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นเอารถไปซ่อมเนี่ยเราอยู่บ้านเราบอกว่าเราจะเอารถไปซ่อมถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราเป็นช่างเราอยู่ที่อู่เราบอกพี่เอารถมาซ่อมเอารถมาให้ผมซ่อมเอารถมาซ่อมสิ อยู่ที่ทิศทางก็คือในภาษาไทยจะมีการใส่คำว่าไปหรือมาก็คือตัวบทเสริมท้ายบอกทิศทางลงไปด้วยทุกครั้ง แต่ในภาษาจีนเนี่ยไม่จำเป็น ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นบทเสริมท้ายบอกทิศทางครับ นะเพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องใส่คำว่าไปหรือมาทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอาขนมนั้นส่งมาให้ฉันหน่อยสิ请把那个小吃递给我จะเห็นว่าไม่ต้องมีคำว่ามานะไม่ต้องไปใจดีใส่คำว่าไหลให้เขานะไม่ต้องนะครับ请把那个小吃递给我นะครับอันนี้ก็ส่ง ส่งมาให้ฉันนะครับ สองนะครับข้อสองเมื่อกี้บอกว่ามีสองข้อนะอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือในภาษาไทยเนี่ยนะครับหลังกริยาเนี่ยนอกจากคำว่าไปหรือมาแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบอื่นอีกแล้วคำว่าองค์ประกอบอื่นก็คือหรือว่าเรียกว่า 其他成分นะ other elements เนี่ยนะครับ ก็คือ องค์ประกอบที่สามารถวางไว้หลัง verb ได้ นะครับ ไอ้เจ้าองค์ประกอบอื่นที่วางไว้หลัง verb ได้มันมีอะไรบ้างล่ะมันก็จะมีพวกน้ำเสียงปะอีเตียอีเซียใช่ไหมชื่อปะ สมมติเราบอกชื่อปะขั้นอีเซียเออใช่ไหมเอ่อมาอีเตียพวกนี้วางไว้หลัง verb ได้นะครับหรือรวมถึงการซ้ำคำกริยานั่นก็คือ verb ตัวที่สองที่ซ้ำเราก็ถือเป็น other element นะมีขั้นขั้นเพราะขั้นขั้นก็มีความหมายเท่ากับขั้นอีเซียนั่นเองถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ขั้นตัวที่สองที่เป็นเสียงเบาเราก็ถือเป็น other element นะครับ สองพวกคำช่วยทางไวยากรณ์เลอะเจอกัวไอ้พวกนี้นะมันอยู่หลัง verb ใช่ไหมบอกขั้นเลอะอ่า อ่า ขั้นเจออ่าชื่อกัวอ่าพวกนี้อยู่หลัง verb นะนะครับหรือบทเสริมท้ายภาคแสดงต่างๆนะเช่นขั้นหวานดูเสร็จใช่ไหม อ่า ชัวเตอเหินห่าวพูดได้ดีมากก็บอกบอกสภาพบทเสริมท้ายบอกสภาพใช่ไหม เผากัวฉีอ่าวิ่ง วิ่งไปก็อันนี้บอกทิศทางอะไรเงี้ยพวกบทเสริมท้ายก็จะวางไว้หลัง verb เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่วางไว้หลัง verb ได้เราจะเรียกว่า其他成分นะครับ其他成分 other elements นะครับ โอเคในภาษาจีนเนี่ยนะครับเขาบังคับว่ามันต้องมีไอ้เจ้า other element เนี่ยนะครับหรือว่าไอ้เจ้าองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยอยู่ ทุกครั้ง นะครับทุกครั้งนะครับ อ่า เช่นอ่าเอาเงินไปคืนเราจะเห็นว่าในภาษาไทยเอาเงินไปคืนมันมันข้างหลังคำว่าคืนไม่มีอะไรแล้ว อย่างน้อยนะครับเราซื้อบอกให้นะครับวิธีการทำประโยคป่าให้ถูกต้องนะถ้าเราหาไม่ได้จริงๆว่าไอ้เจ้าชีทาเฉิงเฟินมันคืออะไรก็ใช้วิธีซ้ำคำกริยาเข้าไปเช่น เอาเงินไปคืนป่าเฉียนหวานหวด ป่าเฉียนหวานหวด อ่าหรือเติมน้ำเสียงเข้าไปเอาเงินไปคืนเถอะอันนี้ก็ใช้ได้แล้วป่าเฉียนหวานป่ะ ป่าเฉียนหวานป่ะอันนี้ก็ใช้ได้แหละถือว่ามีแล้วบอกป่าเฉียนหวานเฉยๆไม่ได้นะครับเอาเงินไปคืนแล้วเห็นไหมใส่พวก คำช่วยทางไวยากรณ์เนาะเลยเจอกัวเอามาสักตัวหนึ่งเนาะป่าเฉียนขวานละเอาเงินไปคืนแล้วก็ได้ เอาเงินไปคืนหมดแล้วอ่านี้บอกผลด้วยคืนและผลก็คือหมดเกลี้ยงไม่เหลือแล้วอ่าป่าเฉียนโตขวานกว้างละเอาเงินไปคืนหมดเกลี้ยงแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย ข้างหลังต้องมีตัวเจ้า other elements นะครับหรือว่าเจ้าองค์ประกอบอื่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะต้องมีไม่มีไม่ได้นะครับอย่างประโยคทั้งหมดตรงนี้จะพูดเหลือแค่ป่าเฉียนขวานเฉยๆไม่ได้ถือว่าผิดนะก็ยังต้องระวัง นะครับนะในประโยคนี้ก็เขามีการใส่มาให้เสร็จแล้วคือหวานวางไว้ข้างหลังคำว่าเสียอ่าป่าจั่วเย่เสียหวานอย่างเงี้ยนะครับโอเค อ่าเรามาสรุปกันนะครับเพราะนั้นประโยคที่เน้นกรรมเป็นพิเศษโดยใช้ป่าก็จะมีโครงสร้างประโยคก็คือประธานอ่าลองดูเปรียบเทียบภาษาไทยเลยนะเหมือนกันเลยนะประธานเหมือนกันฉันสมมติฉันอ่าเอาอ่าวอป่าเห็นไหมวอป่าสมมติขนมอ่าฉันเอาขนมอ่าเสี่ยวชื่อเสี่ยวชื่อ ไปตรงนี้ภาษาไทยมีแต่ภาษาจีนไม่จำเป็นต้องมีนะครับอ่า กินชื่อ อ่าอันนี้คือชื่อ ฉันเอาขนมไปกินอ่าพูดแค่นี้ก็ได้แต่ภาษาจีนได้ไหม ไม่ได้นะภาษาจีนตรงนี้ไม่มีวงเล็บแปลว่ามันวงเล็บคือมีหรือไม่มีก็ได้ไม่ได้บอกว่าภาษาไทยต้องไม่มีนะมันมีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้าเป็นภาษาจีนต้องมี อย่างน้อยที่สุดทำยังไง ซ้ำคำกริยา นะครับ把你的小呃把你的小吃吃去把你的小吃吃了把你的小吃อ่า吃光了เอาขนมเธอไปกินเกลี้ยงเลยเอาขนมไปกินแล้วหรือเอาขนมไปกิน เฉยๆก็ชื่อชื่อ อะไรอย่างนี้นะครับ ประโยคมาดูประโยคที่เราจะต้องเรียนกันนะบนโจทย์ข้อนี้นะครับโอเค จะเดิมนะครับ ถ้าเราไม่เน้นที่การบ้านประโยคก็จะเป็นว่าเสียเสียหวานจ้วยเย่ใจชื่อตาฉิวนี่ประโยคแรกที่เราเรียนมาคือเป็นการไม่เน้นนะ ก็ทำการบ้านเสร็จแล้วไป แล้วค่อยไปเล่นบาสใช่ไหมแต่พอเน้นไปเน้นที่คำว่าการบ้านก็ต้องเอาป่ามาช่วยแล้วเอาจั่วเย่ย้ายมาไว้หน้า verb แทนที่เป็นสีแดงเนี่ยเนาะเป็นป่าจั่วเย่เสียหวาน แล้วค่อยใจ ไปเล่นบาสชื่อตาชิวเพราะนั้นคำตอบของข้อนี้คือป่าจั่วเย่เสียหวานใจชื่อตาชิวนะครับโอเควันนี้ก็ เล่ากันมาซะยาวเลยนะครับเพราะว่าเป็นไวยากรณ์ที่ เป็นไวยากรณ์สำคัญเนาะของ HSK4 เขาจะ test เราแน่นอน เรื่องป่าเนี่ยเป็น ทำความเข้าใจมาให้ดีนะครับโอเคถ้าเห็นว่าคลิปที่ครูเก่งทำนั้นดีและมีประโยชน์ช่วยเราได้ในเรื่องของการทำข้อสอบนะหรือแม้แต่ เราเข้าใจคำว่าป่าเสร็จแล้วเอาป่าไปใช้ในการใช้ภาษาจีนในการสนทนาชีวิตประจำวันของเราก็ และอยากได้เทคนิคดีๆอย่างนี้โดยเฉพาะเรื่องของไวยากรณ์ก็จะมาโผล่ใน part การเขียนเนี่ยนะครับก็ติดตามกันเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage โรงเรียนภาษาพาเพลินและครูเก่งเจ๋งจีนนะครับหรือ Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ YouTube Channel ของโรงเรียนภาษาอำเภอหรือของครูเก่งเจ๋งจีนทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบชอบอันไหนนะครับหรือ follow เอ่อ ไอ จี ของครูเก่งเจ๋งจีนกันเอาไว้นะครับวันนี้เนื้อหาจบลงเท่านี้สัปดาห์หน้าอ่าว่านี้เป็นข้อห้าแล้วนะครับ part นี้จะมีอยู่สิบข้อแบ่งเป็นสองสัปดาห์นะครับจันทร์ถึงศุกร์ข้อหนึ่งถึงข้อห้าสัปดาห์หน้าจะมาข้อหกถึงข้อสิบนะครับ โอเควันนี้เป็นวันศุกร์เราก็เจอกันในข้อห้าสัปดาห์นี้ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์เรามาเจอกับภาษาจีนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ